เราจะขึ้นฝั่งไหนดีครับ
ทางโน้นก่อนก็ได้ครับ
อ่าเริ่มต้นคุณผู้ชมด้านซ้ายเนี่ยเป็นภาพสงครามเลยนะครับเฮียก้าวสวยมาก
ครับ อันนี้เป็นภาพทัพอยุธยาครับพี่บ๊วย อันนี้
โพนิ
โพมินครับ
โพมิน
ครับโพมินเนี่ยแกเป็นจิตรกรที่พิษโลกเนี่ยครับ แก หลังจากที่ทางฝั่งเชียงใหม่อ่ะเขาเขียนลายฝั่งโน้นเป็นเป็นทัพแมงป่องมาแกก็ไปแก้ เหมือนกับว่าแก้กันนะครับเหมือนเพลงแก้กันน่ะพี่บ๊วย
ครับครับ
อ่าก็เลยมาเขียนภาพ ทัพอยุธยาเพื่อแก้กันนี่เป็นทัพดอกบัว
โอ้
แล้วก็เขาก็บ่งบอกพยายามอธิบายว่าอยุธยาเนี่ยมันเป็นเมืองท่าเมือง international ที่ที่เป็นเมืองค้าขายใหญ่มาก
มีมีแขกลังกา
ใช่มีหลาย
เชื้อชาติมีญี่ปุ่น
หลายเชื้อชาติ ใช่ครับมีญี่ปุ่นมีฮอลันดาใช่ไหมครับอะไรอย่างเงี้ย
อ่า มีเทวดาด้วย
ใช่ใช่
เลิศอ่ะ
เทวดาไม่ใช่เทวดาครับอันนี้อันนี้คือตัวแทนของกษัตริย์ครับเหมือนกับว่า
ผมก็เข้าใจแล้วก็คือเทวดาแหละกษัตริย์ก็คือเป็นพระวิษณุเป็นพระมุนีเทพ
ครับ <laughs> ใช่สมมติเทพ ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับมีซามูไรด้วยนะมีอะไรแบบนี้
เออ นี่เลิศอุ้ย
ครับครับครับ
คุณผู้ชมครับนี่ เหมาะผมเชื่อเหอะคุณผู้ชมเอ๊ะทำไมมันเรื่องนี่นักรบ ชุดนักรบอยุธยาอันนี้คือเตรียมมาทำใหม่ทั้งหมด
ทำทำใหม่ทั้งหมดครับ
แต่บางอันก็มีชุดของเก่าเหมือนกันใช่ไหมเฮียก้าว
ใช่ครับ ก็ไม่ไม่บนนี้ไม่มีของเก่าเลยครับทำ
โอ้
ทำใหม่ทั้งหมดเพราะว่าเรา
เพราะว่าเพราะว่าจริงๆแล้วเฮียก้าวว่าของพวกนี้บางทีแค่เอาแค่พลังงานเนาะชุดแค่นี้คุณผู้ชมก็จะรู้สึกถึงความเก่าถึงความอะไรอยู่แล้วถูกไหม
จริงๆกลางคืนนะมันมีผลนะคือแขกไม่กล้าออกจากห้อง
เฝ้าไว้
ถ้าแขกผู้หญิงอ่ะ
จะได้ให้นอนเต็มที่ ศรีอยุธยานี่คืออะไรครับข้างบน
สีคือฝั่งนี้ทั้งฝั่งคือศรีอยุธยาครับฝั่งนู้นจะฝั่งฝั่งนั้นฝั่งเชียงใหม่ครับ
เป็นศรีอยุธยาอ๋อฝั่งนู้นเป็นฝั่งล้านนา นครพิงค์
นครพิงค์ครับครับ แล้วก็ชุดเนี่ยก็คือเอ่อน้องอ้ำน้องอ้ำเนี่ยเขาเรียนเอ่อเรียนโทประวัติศาสตร์นะครับ
อันนี้ชุดอย่างนี้จับได้ไหมครับ
จำได้ครับจำได้ครับ
โอ้ก็คือมาให้แขกได้เห็น
นะครับนี่เสนากุฎครับ
โอ้ก็เป็นเรื่องลึกลับเนอะที่แบบว่า เออเขา ผมเชื่อว่าเฮียก้าวต้องมีแรงบันดาลใจอะไรบางอย่างแล้วไม่งั้นไม่มาทำหรอก
อะไรดิ ใช่ครับ นี่
ลงทุนเป็น หลายสิบล้านอะมาทำอย่างเงี้ย
ครับ
ใช่ป่ะ นี่ก็คือดาบเดิมหอกมีแบบ คิว อาร์ code ให้ดูด้วยเล่าประวัติศาสตร์นะครับหรือยังไง
ใช่ครับ คือทางฝั่งนี้เนี่ยทางฝั่งนี้เนี่ยทางทางเอ่อ
เนี่ยคิว อาร์ code เนอะ
ครับสำหรับให้แขกยิงได้ยิงแล้วจะมีดีเทลบอกว่าอันนี้คืออะไรนี่คืออะไร
เออ ครับครับ นี่คือทำใหม่ทั้งหมดเหมือนกัน
อันนี้ ใช่ครับอันนี้ถมทองครับทองคำครับถมทองคำ
ทำจากทองคำจริงๆอู้
ใช่ครับถมทอง แล้วก็ทางฝั่งนี้เนี่ยเอ่อ พุทธไทยสวรรค์ทางฝั่งพรรคพวกกันพุทธไทยสวรรค์นะเขาเป็นคน จัดแจงจัดการนั่นมาให้แล้วก็อันนี้อันนี้เลอะที่ที่เห็นเป็นลายๆนี่คือดาวเด็กน้ำพีนะครับ
ตีจัดการ
ครับเหล็กน้ำพีทั้งหมดเลยฝั่งฝั่งนี้ใช่ครับเหล็กน้ำพี
จริงๆเลยเหล็กน้ำพีจริงๆ
อ่าใช่ครับอาจารย์อาจารย์เอ่อเอ่อ พี่พี่ พี่พจน์แกเป็นคนเป็นอาจารย์เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องเหล็กน้ำพีเลยแหละ
นี่ดาบพิษณุโลกทำไมถึงต้องเป็นเหล็กน้ำพีมันดียังไงอะเออเราได้ยิน
ผมผมอยากจะเอาเอาของดีมาใส่ไว้เฉยๆ
ครับ
จริงๆเหล็กน้ำพีเนี่ยอยู่ที่อยุธยาเป็นแหล่งแร่
ครับ แล้วมันดียังไงแล้วเหล็กน้ำพีดียังไง
แถวนั้นเป็นแหล่งแร่ เหล็กน้ำพีดียังไงเขาถือ เขาถือเป็นเรื่องของ
แร่ทนสิทธิ์เหรอฮะ
สายมูอ่ะ
แร่ทนสิทธิ์ไหมเหมือนกับหางช้างก็คือแบบของดีอยู่แล้วเหล็กน้ำพีคือเป็นแร่ทนสิทธิ์ที่แบบไม่ต้องไปปลุกเสกอะไรคือดีอยู่แล้ว
เรื่องเนี้ย ใช่อะไรทำนองนั้น
เหมือนกะลาไม่มีตากะลาตาเดียว
ที่พระ พระยาพิชัยดาบหักไง อ่าครับ